สวัสดีครับ หาอยู่หากินที่ราษีครับ ก็มาปักเบ็ดเสียบเบ็ดไว้ช่วงประมาณสี่โมงครึ่งนะครับเหยื่อกระปู ช่วงเช้าวังหันนะครับตีสี่ครึ่ง ฝนตกอย่างแห้งครับ แต่ว่าผมก็ไปรอหาปลาบืน บ่ขึ้นจักโตนะครับเพราะว่าฝน มันทิ้งช่วงไปโดนนะครับน้ำมันบ่พอให้ปลาสิบืนนะครับ แต่ก็พอมีน้ำมาเติมในหน้านะครับ หน้าเขาแล้วก็น้ำ กุดนะครับพ่อได้ใส่เบ็ดเหยื่อกระปูนะครับ ก็ใส่ เป็นเหยื่อกระปูน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มนะครับ ก็ ที่ฝนบ่ตกก็ย้อนพายุนะครับ ดูดเอาความชื้นไปหมด แต่ว่า บางมือเช้าก็ตกแห้งครับ ถือว่าแห้งเติบ แต่ที่พ่อได้ต้มได้ป่นวะครับ ก็ใส่เบ็ดประมาณ แปดสิบขึ้นนะครับ หยุมมาเลยครับ ลองเบิ่งเหยื่อกระปูนะครับ เขายามเบ็ดน้ำกันนะครับ ครับปีนี้บ้านเฮา แข็งแรงคักนะครับ อีสานตอนล่าง เดี๋ยวเบิ่งเช็คเหยื่อน้ำกันนะครับ หลังนี้หล่อนนะครับ โอ้บ่หล่อนครับ กระปูมุดนะครับ ถ้าฝนตกมาอีกเทื่อนี่โอ้ย ผมว่า ป่าใหญ่อยู่ในป่าผือนะครับ เหยื่อยังสบายดีคือเก่าครับ มายามก็เพื่อเปลี่ยนเหยื่อนะครับย่านเหยื่อตาย เหยื่อดินดี แข็งแห้งคือเก่าครับ คือก็สูงสูง ครับเหยื่อยังเหมือนเดิมครับ ดูกันต่อครับ ที่ป่าบ่ค่อยขึ้นมาตื่นป่าตื่นไฟนะครับ สายช็อตหลายแห้ง ครับหลังนี้เหยื่อร่อนนะครับ เดี๋ยวเสียบเหยื่อใหม่ครับ ดูกันต่อครับ ผมก็สิลกหญ้าประมาณนี้นะครับ เพราะเหยื่อปูปูโตไม่ใหญ่ปานไหนนะครับ โอ้บักหอยกำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวเก็บบักหอยก่อนครับ พอได้ ต้มอยู่ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างยังหกอยู่นะครับ <laughs> ฝนเพิ่งตกมาใหม่ ครับเหยื่อยังเหมือนเดิม หลังนี้เหยื่อหล่อนนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังลิ่นนะครับ โอ้ยสิพ่อได้ปนบ่น้อพี่น้องเอ้ย ถือว่าไม่เช็คเหยื่อนะครับอู้ปลาสลิด สลิดใหญ่นะครับหัน ปลากระทาน้ำนะครับคนกระทา <laughs> น้ำนะครับในหน้าเขา อีสานตอนล่างเขาแห้งคักแห้งแน่ หลังนี้เหยื่อหล่อนนะครับ ลูกกันต่อครับ เหยื่อยังคือเก่าครับ แต่หวังหลังขนาดมีอาการครับพี่น้อง เหยื่อกระปูนะครับ อยู่เนาะ อุ้ย รุ่นกันไส้ไดนะครับ ถึงแห้งครับ สละ อย่าว่าหลุดเถอะ โอ้กลิ่นมินๆนะครับ นี่ครับ ตัวงามครับเป็นปลาปีนี้นะครับ ปลาช่วงฝนตก เดือนสองเดือนมาหันนะครับ กลิ่นมินๆนะครับเดี๋ยวเตรียมสวิงก่อน ครับมาแล้วครับแต้มแรกรุดพ่อดีพี่น้องเอ้ย กินมินนะครับ ครับโตงามนะครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับ หายากครับปลาช่วงนี้ฝนบ่ตก ลุงกันต่อครับ ปูนี่แข็งแห้งดีครับสบายดีคือเก่าครับปู ปกติทุกปีนี่น้ำขึ้นไป สูงแล้วนะครับ ปีนี้แห้งแห้ง หากินยากแห้งครับ โอ้ยหาอยู่หากินบ้านเฮานะครับ เหยื่อยังเหมือนเดิม มือนเสามีสิทธิ์รุ่นนะครับ ก็ยามมาได้ เลยเครื่องทางนะครับ ยังบ่มีอาการนะครับ มิดทีวีอยู่คือเก่าครับ ป่านาสิกินคอนสิแจ้งนะครับ แถวนี้ผมมาใส่ ถ้าน้ำประมาณนี้ก็สิอยู่สิกินช่วงก่อนสิแจ้งนะครับ ปูยังสบายดีคือเก่า ครับหลังนี้เหยื่อหล่อนนะครับ มิดอิ่มซิมดีปานยังครับ โอ้ยเหยื่อยังสบายดีคือเก่าทุก ทุกหลังเลยครับ ครับลุงกันต่อครับ มิดซีวีนะครับ ฝนก็ลิ้นนะครับตอนนี้ เหยื่อยังเหมือนเดิม ครับหลังนี้ก็เนื้อสบายดีเก่านะครับ หลังสุดท้ายนะครับ ก็สำหรับคำขึ้นเหนียวกล่าวเข้ามาฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ก็เห็นปลาแล่นออกหลายนะครับ เดี๋ยวเพื่อได้ ฟื้นเศร้าได้รุ่น ทารุ่นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บกู้เบ็ดแล้วครับ เมื่อคืนก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ ผ่านโคอ้วนอ่านนะครับ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ถ้าฝนตกแห้งมาอีกเทื่อนึงนี่น้ำขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ขามข้างหน้ามานี่ใส่เบ็ดมวนนะครับบ่มี อุปสรรคนะครับเสียบกับปูเกาะ ว่างไตกับหญ้าเลยนะครับ เขารุ่นน้ำกันครับ ว่าสิมีแต้มบ่นะครับ เศร้านี่ โอ้ยังคือเก่านะครับ ปูก็ยังคือเก่าครับ ยังเงียบอยู่ครับ หกแห้งนะครับปลาผือ ปูยังบ่ตายนะครับ ปลาบ่ทันกล้าออกปานใดครับ หลังนี้เนี่ยหลอนนะครับ มิดอิ่มซิมแท้พี่น้องเอ้ย ที่ได้ <coughs> ตื่มกันดีอีกโตวะนี่ ปูก็ยังคือเก่านะครับ แต่ว่าป่านี่สวบในป่าผือ ติดกับกุดนี่นะครับ ยามมาเคืองทางครับยังบ่มีแต้มอยู่นะครับ แห้งแล้งครับปีนี้ <laughs> อีสานตอนล่าง เนื้อกระหล่อนนะครับ น่าจะเป็นปลาปักกระเป้า มาเห็นเนื้อ สิบ่ได้ตืมจักโตอีหลีบ่พี่น้อง <laughs> ใส่เบ็ดบอกอย่างหลาย อืมเดี๋ยวกินสะบัดนะครับ ปูมันตัวน้อยน้ำนะครับปลาค่อน้อยก็สวบได้ ปกติทุกปีนี่น้ำโซนนี่เต็มหมดเลยนะครับ ขั้นต่ำกว่าที่ขึ้นมาหอดขั้นแท่หน้านี่นะครับ ลุ้นกันต่อนะครับ อืม แต่ว่าหลังนี่ส่งมีอาการครับ เบิ่งครับ อย่างละคือเต้นคักเต้นแน่แท้ ปลาใส่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย อืม โอ้อีตัวงามครับ ว่าจะตืมกันนะครับ ปูตัวบ่ใหญ่นะครับปลาก็เลย ใส่นี่หลาย ครับเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ ครับหลังนี้มีอาการนะครับ อุ้ยสิอยู่บ่อยู่เนาะ หกแห้งนะครับ <coughs> โอ้อยู่เนาะโอ้อยู่ครับพี่น้อง ไส้นี่นะครับสิหลาย ครับเดี๋ยวเก็บนะครับแต้มที่สองนึกว่าได้สิบได้พ่อได้แกงใส่น้ำไม่สมนะครับ ลุ้นกันต่อครับ เหงื่อหล่อนนะครับหลังนี้ ลุ้นกันต่อนะครับเบ็ดยังบ่หลายแล้วครับ มิดจัด อืมมิดอิ่มซิมดีปะยัง ตาบ่หานออกดีครับ เบ็ดเมดแล้วครับ <laughs> ได้มาสองแต้มนะครับ ครับก็เดี๋ยวสิย่างเก็บเบ็ดเอาที่หลังนะครับ ก็ได้มาสองแต้มนะครับ ใส่เดียวกันเลยครับแล้วก็เมื่อคืนก็ได้มาแต้มหนึ่งก็ รุ่นรุ่นนี้แหละครับยังละอาน น้องอาน ก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินนะครับได้กับข้าวเช้าอยู่ครับ ก็ที่ แกงน้ำไม่สมนะครับใส่ปลาคอสามตัวนะครับ ฝนก็ เมื่อวานนี่ถือว่าตกแห้งนะครับแต่ว่าตกยังบ่พอนะครับเพราะว่า แห้งมาโดนนะครับแห้งเป็นเดือนกว่านะครับ ปกติน้ำที่อยู่ขึ้นสูงเลยไปนะครับ เป็นแปลนนี่เสียบเหยื่อกระปูม้วนนะครับบ่ต้องลกออกยากนะครับปลากินอยู่ดีนะครับจังสิ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับ ถ้าเบิ่งคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์นะครับไทยดีก็ฝากกดติดตามหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดคลิปผมนะครับ ฝากน้ำแน่ด้วยครับ hayoohakinthinrasi สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอให้ฝนตกแห้งๆอีกรอบสองรอบนะครับสิได้ใส่เบ็ดมวนๆนะครับเหยื่อกระปูเหยื่อเขียดนะครับ